โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยนนักเล่าเรื่อง เที่ยวชุมชนยลวิถี โดยกระทรวงวัฒนธรรม
เราได้ยินมาตลอดว่าเราต้องอนุรักษ์ผ้าทอไทย แต่เราแทบไม่รู้อะไรเลย เรารู้แค่ว่าผ้าทอมีหลายลายทำยาก หรือจริงๆ ผ้าทอไทยก็ไม่มีอะไรเลย และสุดท้ายก็สูญหายไปตามกาลเวลา จนกระทั่งเราได้มาที่ชุมชนบ้านศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นชุมชนของชาวไทยลื้อ ซึ่งมีเอกลักษณ์คือ ผ้าทอ
สวัสดีเจ้า จื่อแม่ดอกแก้ว ธีระโคตร อยู่หมู่บ้านศรีดอนชัยเจ้า ผ้าทอไทยลื้อมันก็มีหลายอย่างเนาะ มีเกาะยอด เกาะเครือ เกาะก้นต่อ เกาะนิ้วมือ เกาะบ้าง เกาะปาด เกาะมักซ่าน เกาะเหลี่ยม เกาะขนมปาด
ซึ่งแต่ละลวดลายก็มาจากการออกแบบของคนในชุมชน จนทำให้ผ้าทอมีความเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงาม และมีความละเอียดอ่อน ส่วนลวดลายผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ คือลายน้ำไหลครับ
ลายน้ำไหลเรียกว่าเกาะยอด ลักษณะมันมีเป็นเกาะ มันก็ออกไปเป็นฟันเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็สุดยอด ลายนี่มันสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเจ้า มันมีมาแต่ดั้งเดิม100 กว่าปีมาแล้ว
ผ้าทอเป็นเครื่องนุ่งห่มธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับชาวไทยลื้อบ้านศรีดอนชัยนั้น ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มธรรมดา แต่ผ้าทอ คือ วิถีชีวิต
อยู่บ้านนอกเนาะ แล้วก็เงินทองก็บ่มี มันตุ๊กยาก มันบ่มีเสื้อผ้า คนเฒ่าก็ปามาทอผ้า เอามาใส่มาใช้ในครอบครัว เวลาไปโรงเรียนก็ใส่ไป เวลาไปทำไร่ทำนาก็ใส่ผ้าต่อ แล้วก็คนเมืองเปิ้นก็ว่า เฮ้อ ยังมาใส่ชุดผ้าลื้อมันบ่มีบ่อาย เปิ้นก็บ่อาย เพราะว่าชนเผ่าไทยลื้อเฮามันก็ใส่จีอี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายสืบทอดมา
คือ จิตวิญญาณที่สืบทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
โดยส่วนตัวก็ชอบรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าไทยที่ควรอนุรักษ์ไว้ค่ะ อยากจะทอผ้าต่อไปค่ะ แล้วก็สืบทอดวิชาให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปค่ะ
คือภูมิปัญญาที่เกิดจากความทรงจำจนกลายเป็นลายผ้าที่ยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็เป็นละอ่อนเนาะ ตอนบ่ายโมงบ่ายสองเครื่องบินคอปเตอร์ก็มาลาดตระเวนก็มายิงตุ้ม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 แม่เขาอยู่บ้านแม่เขาก็กลัวก็ล่นอยู่ในบ้านแม่ก็ฝังใจเอามาเขียนเอามาใส่ลายผ้าจนมาถึงเดี๋ยวนี้
คือสังคมที่ร่วมกันต่อยอดมรดกภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่า จากการลองผิดลองถูก สู่ลายผ้าที่สวยงาม จนสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่ชุดที่ทำจากผ้าทอเพียงเท่านั้น ที่นี่ยังนำผ้าทอไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซีพอตอีกมากมาย มาถึงตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่าทำไมต้องอนุรักษ์ผ้าทอไทยให้สืบต่อไป เพราะมันคือ วิถีชีวิต คือจิตวิญญาณ คือภูมิปัญญาและสังคม นี่แหละ ผ้าทอของบ้านศรีดอนชัย ผ้าทอที่ไม่ธรรมดา ผ้าทอที่สรรสร้างและถูกสร้างสรรค์โดยชาวไทยลื้อ สิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพชน และสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่คือ ความภาคภูมิใจ ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อจากชุมชนบ้านศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย แล้วมาทำให้ Cultural Products of Thailand ก้าวเข้าสู่เวทีสากลด้วยกันนะครับ